เอาละครับวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันใน Game War Thunder นะครับ
เกมจบแล้วต้นข้าวโหลดแมปใหม่
เอา
สตาลินกราด
ไอ้เหี้ย กูเข้ามากูแบบ งงเลย พวกเราโหวตแพ้ตรงกลางเพื่อนพวกเราเพราะฉะนั้นกูเข้าร่วมตรงกลาง
ไปไปไป
APHEC นี่คือเฮียอะไรเนี่ย
เอา
รถถัง ไอ้
Armor Piercing High Explosive Cap ก็คือมันเอาไว้ยิงกับพวกเกาะที่มันตั้งฉาก90
มึงไอ้เหี้ย
แต่ว่าแรงระเบิดมันน้อยมากมันจะเข้าไปแค่หัวกระสุนอย่างเดียว ให้ใช้ APHE ดีละ APHE อาจจะเจาะใน L90 น้อยกว่าแต่ว่ามันเข้าไปแล้วระเบิด
ได้ QS6 ว่ะ โอ้
แล้วก็อัตรา ricochet น้อยกว่า
อ้าว
โดนอะไรข้าไม่รู้
เปิด
เฮ้ยปอนนอน
เดิม
เหมือน
กำลังขับไป
วิชาวิ่งยิง ใครขับ T34 อ่ะ ใช่ป่าวะ
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวอ้อมเข้าทางนี้คิม
ที่เดิมอะปอน
ชน
ไปดิต้น
เฮ้ย
ตอนนี้
ข้าวมันรออยู่เนี่ย
เฮ้ย
ปอนมึงฟังนะเว้ยถึงเรา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
จะเจอต้นข้าวแต่รถต้นข้าวมันหันป้อมไม่ได้เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่เดี๋ยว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 
รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนกู
ต้นข้าว
ไอ้เค เค
<laughs> ต้นข้าว
กูอย่าบัฟกับรถกูสู้ด้วย
นั่นไม่ใช่กู <laughs> นั่นไม่ใช่กู
อ่า
<laughs> เสียงเหมือนเป็ดเลย ไม่เข้า
เอ้ยมึงนี่ไงสัตว์เจอกู
เมื่อไหร่
อีโด
เมื่อไหร่กูจะเจอเองวะไอ้เหี้ย
เออคน ต้นข้าวลองพูดดิ
ซ้าย เตรียมหันซ้าย
คนที่ชื่อว่า SAIJIN 23ชื่อต้นข้าวคนที่ชื่อว่าอาบน้ำแป๊บชื่อปอน
คนที่ชื่อว่า SAIJIN 23ชื่อต้นข้าวคนที่อาบน้ำแป๊บชื่อว่าปอน
ไม่ใช่กูไม่ได้พูด
อ้าว
ไอ้ปอนมึงช่วยกูสิ
เอาแล้วให้กูพูดทำไม
กูยิงแล้ว
ไม่ อีกูจะบอกน้องว่ามึงชื่ออะไร
มันยิงไม่ได้รถถังมันยิงไม่ได้
อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าเองบอกให้กูพูดเหรอ
ไม่กูพูดผิดกูพูดผิด
ได้นะมึงเก่านักใช่ไหม ไม่เข้าไอเดี๋ยวปืนมันแตกวะไอ้ควาย อ้อยเหี้ย ปีนปีน สบาย motherfucker
นี่เพื่อนกูมาแล้วไงเวลาซ่อมตัวเอง
เอ้ยนั่นในปอดแน่เลยขอยิงนะโชคดีครับปอด
โอ้ย
ไม่มันไม่ใช่ฟุตบอลไทยแท้ไม่ใช่ฟุตบอลแบบทีมชาติไทย อันนี้มันฟุตบอลไทยลีกย่ะ
เดี๋ยวกู
เนี่ย
วันนี้กูจะเชียร์แมนยูเต็มที่คิม
บุรีรัมย์เจอกับทรูแบงคอก
ปอนตุยเนี่ยปอนอ่ะปอนตุยแล้วเหรอ
กูยังไม่เกิดเลยเพื่อนมึงจะยิงกูได้ไง เมื่อไป5 คัน
ถ้าไปเล่น multi kill Tank combat กัน
เอ้ยนี่กำลังมันเลยอ่ะเชีย
ไม่มันไม่มัน
ไม่มันเชียอะไรกูโดนตุย
มัน
เฮียปอนไม่เคยมาช่วยกู
อุ้ย รถถังคุณละเพิด
นี่สตุ๊กปริศนา
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยสตุกปริศนาแม่ง กูตายเลยไอ้เหี้ย
แม่ง
ฮะอะไร
รถถังช่างแม่งก่อนกูเตะบอลก่อน
รถถังช่างแม่งเล่นอันนี้ก่อน
เกมละฮะ
Real Futbol 24
เฮ้ย เอออ่ะ
มันเป็น map Roblox ที่ เขาจะแบบตั้งใจทำให้เหมือนฟีฟ่าแบบเหมือนมากที่สุดอะ
เหมือนนี่คือก๊อป
ใช่คือแบบมีระบบ
ก๊อปเออเอาง่ายๆก๊อป
ทุกอย่างเหมือนหมดเลย
ไปเปิด
เฮ้ย โกคิก
เจ็ดแอนิเมชันโคตรสวย
สวยดิกูบอกแล้วมันทำให้เหมือน แต่กูงงมากคือแบบ
แล้วไหนฝั่งกูวะไหนฝั่งกูวะ
เล่นไงวะ
เอ้ยกูเจอ
ไหนฝั่ง
ขาวอะ
ต้นข้าวกู tackle ต้นข้าวเลย
ไอ้บอลใบแดง ต้องเข้าต้องเข้า
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้จาน
อะไรเปรเนตี้
ฮะ
เปรเนตี้โอ้ my god เปรเนตี้ bro
ฝั่งใครอะใครโดนใบเหลืองวะ
โอ้ โห เขาได้รับ
เฮ้ยได้ต้องเข้าทีมมึงแพ้แล้ว
ได้
แต่เฮียอะไรมันนำก็3
เข้าหรอก ไอ้ย บอดกูหัว <laughs> หัวโขกเสาไอ้เหี้ย
ไอโกไม่ใช่บอทนะโกเป็นคนเล่น
ใช่เหรอ
ใช่
พี่ เออ
โอ้ย
ว่าไอ้เหี้ย
pass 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 ไอ้ pass แม่มึงกะรีอีเหี้ย
ไอ้กู
เฮ้ยทำไมกูใช้เป็นเท้าซ้ายแทนแล้ววะ เอาทำไมอยู่ดีกูเป็นเท้าซ้ายอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไป
โอ้ my friend นะ
ปอ นกดอะไรปอนกดอะไรเปลี่ยนเท้าวะ
ไม่รู้กูไม่รู้
เอา
อ๋อกูฟัง
เอา เอา
ว่าอ๋อมันไอ้เหี้ย
อ๋อกด LT ปอน
แดงไอ้สัตว์ ตุ้ย โอ้ย
โอ้
โว้
ไม่ใช่เพื่อนกูกิ้งเลยสัส
เฮ้ยสไลด์ไงอยากสไลด์บ้างอะ
กดไม่รู้ว่ามันต้องกดแท็กกดเลข tackle เลข3
ใช่แล้วมันไม่เห็นสไลด์ให้กูเลย
มันสไลด์ไงวะ กดอะไรวะ Z
กูเป็นกองหน้าปกเป้าแล้ว กด Q เพื่อโมงกด E
ไอ้กูจะสไลด์ต้มข้าวกูจะสไลด์ต้มข้าว
สไลด์ไงก่อน
สไลด์ไงวะไอ้เหี้ย สไลด์ไงวะ กด
ไอ้สัตว์ <laughs> ว่าดี
เออสวยโก
โอ้ยกูเตะคนเลย
เออ
เฮ้ย
<laughs> มันสไลด์ไงเฮ้ยอย่าให้กูสไลด์เป็น
กูไม่เล่นแล้วบอลล้วนเนี่ย กู power shot ใส่ต้มข้าว สไลด์เงากูลองหาเทียมจริง
คิมไปหาเซิร์ฟคนน้อยๆแล้วเล่นกัน
อ่า เอาดิมึงเข้าดิเดี๋ยวกูหาพี่เฮ้ยต้นข้าวลองกดคลิกลองกดคลิกแล้วกด X ดิ โอ้โห
เดี๋ยวเอก
โอ้
เฮ้ยหรือว่า tackle คือ
โอ้ยแชมเปี้ยนลีก
ว้าว
แชมเปี้ยนลีกเหรอ
how to slide tackle
A few minutes later.
ไม่มีใครตอบเลยคิม
เชี่ยไม่มีใครตอบกูเลยอ่ะ ครับเอาว่า
เกมอะไรเนี่ยเอาอะไรมาให้กูเล่น
เลเวอร์คูเซ่นอ่ะฮะกับ
เอาอะไรมาให้กูเล่นเลย
อาเว ที่ยังไม่มีใครเลือก
ไรเดอร์เออ
มีลาโบน่าด้วยปอน
เอาเฮ้ยมันสไลด์กันยังไงอยู่วะ
โอ้ย
เออถามมาที่ต้นข้าว
ไม่บอกเลยโอ้ย
How to slide tackle เชี่ยมึงตอบกูสักทีที่ how to slide tackle
แต่มันงกความรู้อ่ะ คิมคิมใจคิม
ปอนไป เฮ้ยมึงเลี้ยงไอ้เชี่ยมึงเนี่ย โอ้ทำตัวเออ
พระเจ้า อ้าว
ฟาวฟาวฟาว
การครับฟาวครับกรรมการฟาวครับ
เหลือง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 ไอ้เหี้ยตักเตือนทำไมเหลืองเหลืองเหลืองเงี้ย
โอ้โห
คิมคิมกูอยู่นี่กูอยู่นี่ อุ้ย
เอาวะ
ได้อยู่ อุ้ยเข้าแล้ว อ้าวฟาวอีกแยะ
เอา
ไม่ทีมมึงเพื่อน กูรู้ว่าเพื่อนจะเตะมาโอ้ย
<laughs> ไม่เข้าหรอก
เอา
อะไร ไปแย่งไปแย่ง
เพื่อน เพื่อน
คิมคิมใจกูอยู่นี่
ถ้าไม่มีใครได้ประตูกูจะกดออกนะ
บอล
อือ
โอ้
โอ้
ย
ย
แม่งสไลด์กูอย่างเดียว
มีลูกไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยขยันเหลือเกิน
ขากู ขากูขากูจะหลุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
กูเตรียมโมง
เฮ้ยกูรู้แล้วกูว่ากูรู้แล้ว
คิม กูอยู่นี่เสาสอง
ว่ากูรู้แล้ว
ไม่ถึง
ว้าเออ
กดเอ้ยกดอะไรสไลด์วะ
ไปบอกความลับราชการด้วย
นี่ไง ไอ้เหี้ยสไลด์อย่างเดียวเลย โอ้ยมึงเอาเตะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เข้า
จะปั่นโค้งๆอ่ะปั่นโค้ง ปั่นก้อยอ่ะ
เพื่อนกูที่เล่นบอลไม่เป็นยังเล่นเก่งกว่าเลยเหี้ย
เฮ้ยทำไมพูดเงี้ย
จริงอ่ะแต่นี่ Roblox อะ
คิมคิม คิมคิม
ว่า
เพื่อนเพื่อน
คิม
ว่า
คือ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูยังวิ่งไม่ถึง
โล่งจัดอ่ะ
พี่ เฮ้ย กรรมการ กรรมการ
ก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นก็ดูบอลอยู่
ขาผมจะหลุดแล้วครับ
คิมจ่าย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 อู้ฟู
โอ้ ย
ไม่บอกเลย
มันเปรียบโอ้
เปล่ามันอะ
ไอ้กรรมการ what the fuck
หัว
หายยังไงอ่ะ
ไม่บอกความราชการ
แต่มันงกความรู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป่งแล้วเอ้ยอ้าวตรงนั้นเพื่อนกูพอดี
ใช่อย่างเดียวเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนซัด
อ้าว เอาแล้วโกกูหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเข้า
โกกูหายไปไหน
แล้วเราโกงอ่ะ
เฮ้ยสไลด์ยังไงอะต้องข้าวบอกเลยดิ
ไม่บอกไม่บอก
บอกเลยดิต้องข้าวบอกหน่อย
แม่ง ไม่บอกไม่บอกอีไม่บอกเอ๊ะแต่ลองกูได้โกกัน
สไลด์ยังไงวะ
ไม่บอกไม่บอก
นี่ตัวข้าว
เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นท่ามันเล่นท่าแล้วตอนกูสไลด์ใส่เลยแม่งเดี๋ยวหากูหาที่สไลด์กัน นี่ถีบแม่งก่อน
ฮันแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันรู้แล้วมันรู้ความลับราชการแล้ว
สไลด์เอ้ยเอ้ย
ยิ้มกดไลค์คิม
กด E กด E กด E
ไอ้เฮ้ยแม่งโอ้โห
ไม่อยาก
นี่
อะไรเนี่ยแล้วสัตว์
จะทำได้แน่เลย
เอ้า
เอาคุณว้าวเลย
นี่ฟาวเลย
ไอ้เฮ้ย
อะไร
ความลับเปิดเผย
โอ้ไม่ใช่กูอ่ะ
หยุดเลย
เออเต็มทีม
หยุดเลย
ไม่ฟาวอีกแล้วฟาววะฟาววะ
ไม่เปล่าไม่เปล่า
ไม่ฟาว
ซื้อกรรมการมา ซื้อกรรมการมา
อุ้ย ไอชิ้นต้นค่าจ่ายสวยจัด
ไปไปเพื่อนเอาให้สวยแม่ง กระจอกอ่ะ
โอ้ใช่
เอาล้ำหน้า
ไอ้
ส่งมา ส่งมาโอ้เนี่ยไม่ส่งเนี่ย
เอา
ทำทรงเก่ง
มึงอย่าอ่ะ เอากูขอโทษ
เปล่า
ใคร ไม่ใช่กู
ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่เหลือง
บอลมันรา
รอดได้ไงวะ
ไอ้คิมเป็นกัปตันว่ะ
โกกูมาแล้ว
ไอ้มันกดให้เพื่อนส่งไงวะ
โอ้
คิม
โอ้โหมันเลยหัวกู
เอาโกกู โกอะไรเหี้ย โกกูเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้โคตรกากเลย
คิดมึงว่าเหี้ยก็สลับไปเล่นแทนโกกูดิอ๋อ
เอ้า
เอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูได้ลูกแล้ว
เฮียโกแม่งกากจังวะ
ให้มึงเอาโกสมัครเล่นกันเหรอไอ้เหี้ย
นี่กูเอาใครเป็นโกชนะยังหนึบกว่าเลยเด็กเนี่ย อะไรวะเนี่ยต้นข้าว
1 minute later.
โก
เฮ้ย
โก้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันต่ำโคตร
What the fuck โกกู
สุดยอดนักเตะกูนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
ชิคกูสั่งให้มันออกทีมกูไปได้ไหมแบบกูไล่มึงออก <laughs> อะไรเงี้ย
<laughs> ยอมเสียลูกแต่เออ
โอ้โห
อะไรวะ
เออมันเตะเข้า
เข้าแล้ว
ฮะ
มันเตะใส่โค้งเข้าโกกูไปเลย
มันปั่นโค้งเข้า
อ่า ปอนลองเขียน ลองเขียนนี่นี่
นะเขียนว่าอะไร ต้องเขียนว่าไง
เขียนบทคลิกอะแบบที่กูทำอะ
อย่าบอกอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้กูโหวตคลิกทีมตัวเอง